รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ18ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่อายุน้อยกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ บ้านที่พ่อปลูกไว้ให้แต่ก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าอยู่แล้วมีแต่คนตายคนในบ้านจะมีใครเป็นลายต่อไปมีคนก็แทบไม่ทำน่นทำนี่คือแม่พี่ไปรับของเข้ามามันเหมือนก็เอาสัมภเวสีเข้ามาในบ้านสัมภเวสีอาศัยพานล่างอยู่ที่ๆแฟนก็เปลี่ยนไปไม่รู้สาเหตุวิญญาณที่อยู่ในร่างแม่ในชีวิลูกสาลูกชายตายมาตั้งสาคน ลูกชายมันเล่นน้ำรหรือมันจมน้ำตายกลัวเขาไม่ได้รับบุญกุศลกลัวไม่ได้ไปขุดไปเกิดในบ้านมีแต่เรื่องเลวร้าย,ายคนในบ้านอยู่กันไม่มีความสุขเลยคนงานกี่คนกี่คนก็อยู่ไม่ได้เยอะจังเลยเยอะแยะลูกหลานก็กลัวฝวันว่ามีคนมานข่มขู่เครียดบางครั้งคิดอยากฆ่าตัวตายค่ะ สัมภเวสีในวันนี้รายการมือปราบสัมภเวสีจะนำเสนอเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เชื่อว่าถูกทำคุณใสจนคนในบ้านพบเจอกับปัญหามากมายเมื่อเวลาผ่านไปคนในบ้านเกิดความสงสัยจึงได้ค้นหาต้นต่อก็พบว่ามีของอัปมงคลอยู่ภายในบ้าน เป็นจํำนวนมากมือปราบสัมภเวสี